ข้อมูลการนำไปใช้งานของซีลยางนั้นมีความสำคัญมากแค่ไหนติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ สั่งผลิตซีลยางหรือสั่งซื้อซีลยางบอกแค่ขนาดอย่างเดียวไม่ได้หรอ ทำไมต้องมีข้อมูลการใช้งานร่วมด้วย อาทิเช่นต้องใช้ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ มีความแข็งไหมต้องสัมผัสน้ำมันหรือเปล่า ทำไมต้องมีข้อมูลเหล่านี้ ก็เพราะว่าข้อมูลการใช้งานของซีลยางนั้นมีความสำคัญไม่แพ้กับขนาดของซีลยางค่ะ ถึงแม้เราจะเลือกขนาดของซีลยางได้เหมาะตรงเป๊ะตามที่เราต้องการแล้ว แต่หากเราไม่รู้ข้อมูลการใช้งานเนี่ยส่งผลให้เราเลือกวัตถุดิบผิด สูตรการผลิตพลาด เมื่อนำไปใช้งานเนี่ยก็ใช้งานได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพค่ะ ซีลยางเกิดการเสื่อมเร็วนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น การเลือกซีลยางขอบกระจกสำหรับนำไปประกอบติดตั้งเข้ากับเครื่องจักรที่ต้องมีน้ำมัน แต่หากเราเลือกซีลยางขอบกระจกรุ่น GR EP 001เนี่ยซึ่งผลิตมาจากวัตถุดิบยาง EPDM เมื่อนำไปใช้งานแล้วเนี่ยซีลยางก็จะเกิดการบวมค่ะทำให้เสื่อมสภาพอย่างรวดเร็ว ซึ่งในกรณีนี้เราควรที่จะเลือกซีลยางรุ่น GR NB 001 มาใช้งานแทนค่ะ เนื่องจากซีลยางรุ่นนี้ผลิตมาจากวัตถุดิบยาง NBR ค่ะทำให้มีความสามารถในการทนต่อน้ำมันนั่นเองค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าข้อมูลการใช้งานนั้นมีความจำเป็นต่อการเลือกซีลยางเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ดังนั้นในการเลือกซีลยางครั้งต่อไปเนี่ยนอกจากจะเลือกขนาดที่เหมาะสมตรงเป๊ะแล้ว ก็อย่าลืมพิจารณาเรื่องข้อมูลการใช้งานด้วยนะคะ เพื่อจะเลือกวัตถุดิบและสูตรการผลิตให้เหมาะกันค่ะ และที่ AlphaSeals เราก็มีซีลยางพร้อมจะส่งให้คุณเลือกใช้งานหลากหลายรุ่นค่ะ และยังมีบริการรับผลิตตาม Spec การใช้งานของคุณ หากคุณสนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซีลยาง หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่แบรนด์ Alpha Seal ผ่านช่องทาง LINE Official Account @PTIGLOBAL หรือโทรเราตรงได้ที่เบอร์ 022577145 หรือเบอร์ 0982539956 เราพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซีลยาง กล้วย PTI Group Marketing Engineer